การเสนออะไรหรือร้องอะไรเดี๋ยวนี้นักร้องมันเยอะ แล้วก็ร้องโดยเจตนาบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อันนี้ก็แล้วแต่ละคนผมว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเกราะกำบังได้ผมผมไม่กลัวคนเราถ้าไม่ทำผิดอย่าไปกลัวถ้ารู้ผิดอย่าทำ ครับหนักมากหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาถูกหลอกมา เขาถูกหลอกมาผมก็ไม่รู้ว่าคนนี้คือสุชาติแล้วเขาจะมาผมก็ไม่รู้ แต่ผมยอมรับว่าผมรู้จักสุรเชษฐ์เพราะเป็นคนใต้ด้วยกัน นะเขาบอกเขาจะมาหาผมเขาไม่ได้บอกว่าจะเอาสุชาติมาถ้าบอกสุชาติมาผมก็ไม่ให้มา ผมก็ไม่รู้เด็กว่าบอกว่าเออ โจ๊กมานะผมก็เอาเชิญเข้ามาเดี๋ยวผมอยู่นะก็มาเอ้า มาสองคนว่าผมก็มองหน้าดูใครเอาเขาบอกนี่สุชาติผมอยากแนะนำให้ท่านรู้จักเอ๊ะมันเรื่องอะไรเราบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้นัดหมาย มารยาทมันจะทำได้ไงเขาก็เป็นผู้ใหญ่ เขาก็นั่ง แล้วใครคิดบ้างไหม ว่าคนมาหาเราขอมาพบเราแล้วจะมาถ่ายคลิปมันเรื่องอะไรเราไม่ได้เป็นศัตรูอะไรเขามีปัญหาส่วนตัว เพื่อจะไปล็อบบี้อะไรเรื่องหาเรื่องตัวแล้วมาเอา บ้านผม เป็นเครื่องมือเนี่ยมันไม่ถูกแต่ผมก็ ไม่ได้ ฟ้องร้องหรอกครับเพราะถือว่าเขาเด็กกว่าผมมาก นะแต่ถ้าก้าวร้าวมากต่อไปถ้ามันเกิดเสียหายถึง สถานภาพผมผมก็ต้องดำเนินคดีไปแต่ว่าต้องยอมรับว่าภาพที่เห็นคนต้องเข้าใจว่าผมเป็นให้สุชาติมา แล้วผมจะให้เขามาทำไม นะที่บ้านไปพบที่อื่นก็ได้แล้วผมจะพบเขาทำไมผมไม่รู้ผมไม่ได้มีเรื่องที่ถูกร้องในปปช ใช่ไหมเอาเขาถูกร้องมาเขาถูกร้องมาก็เป็นเรื่องสุรเชษฐ์เดี๋ยวร้องมาแล้วก่อนหน้านั้นสุรเชษฐ์เป็นคนโทรมา โทรศัพท์หารือผมว่าเขาจะถอนเรื่องนี้ได้ไหมอ้าวผมว่าคุณเอาคนตั้งสองหมื่นคนมาคุณถอนคนคุณไปให้คนสองหมื่น คนที่เซ็นมาเนี่ย นะ บอกว่าขอถอนแล้วเป็นสิทธิ์แต่คุณคนเดียวผมไม่รู้ว่าคนสองหมื่นคน ผมผมก็บอกเขาไม่น่าจะได้มั้ง เขาบอกว่า อยากถอนแล้วอ้าวเพราะเรื่องอะไรเขาบอกเขาเคลียร์ก็ได้เพราะว่าแต่ถ้าผมบอกว่า ถ้าหากขณะนี้รายชื่อกำลังตรวจสอบนั้นยังไม่หมด ถ้าเรียบร้อยก็ต้องดูเนื้อหาที่ร้องเนี่ย มันสามารถ หรือเห็นสมควรจะส่งไปศาลฎีกาไหม ถ้าสมควรก็ส่งถ้าไม่สมควรก็ไม่ส่งมันขึ้นอยู่กับฝ่ายกฎหมายที่ปรึกษาผมที่เขาจะเสนอมาก็เรื่องแค่นั้นทีนี้ถามว่าผมปฏิบัติผิด เขามาที่บ้านแล้วจะบอกสุชาติผิดมาหาเนี่ยเขาถูกหลอกมาแล้วเขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง <laughs> ที่เขาถูกสอบสวนในนี้เลยเขาก็มีมารยาทพอแล้วเขาเขาก็รู้ว่าไอ้ที่ร้องมันเป็นยังไงนะไม่งั้นเขา เขาก็รับปากกับ ที่ไปขอเขาแล้วผมไม่รู้นะขอเรื่องอะไร แล้วเมื่อ เรื่องมันไม่ลงตัว ก็เอาคลิปออกมาเพื่อที่จะสกัดไม่ให้เขาเป็นประธานสภาเพราะว่า ออกคลิปวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ดนะใช่ไหมวันที่สิบสองก็ปลดเกล้าใช่ไหมเอ่อก็ ก็คาดผิดนะ ใช่ไหม ไม่ได้หรอกครับมันคนอย่างนี้เพราะนั้น การเสนออะไรหรือร้องอะไรเดี๋ยวนี้นักร้องมันเยอะ แล้วก็ร้องโดยเจตนาบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ อันนี้ก็แล้วแต่ละคนเพราะนั้นผมก็ ทำให้ถูกครับ เราไม่ต้องกลัวว่าคนจะร้องหรือคนจะมาสักวันหนึ่งคนต้องต้องเข้าใจนะครับผมว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเกราะกำบัง นะได้ผมผมไม่กลัว ไม่ไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวแต่เพราะเราถือว่าไม่บกพร่องแล้วจะไปต่อต่อที่ไหนก็ต้องถามกันว่าไปต่อต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญผมก็ปฏิบัติตามศาลรัฐธรรมนูญบอกจะไปไปต่อถอนปปชเนี่ยผมผิดเรื่องอะไร <laughs> ใช่ไหมก็ คือคนเราถ้าไม่ทำผิดอย่าไปกลัวถ้ารู้ผิดอย่าทำ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ